สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จของ Mr.Beast กันนะคะ ยูทูบเบอร์ที่ดังแบบถล่มทลายเลย
ครับผม เรียกว่าดังระดับโลกจริง
หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นเรื่องโชค หรือว่าคอนเทนต์มันไวรัลเฉยๆ หรือเปล่า
ๆ แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่แบบ เออแยบยลซ่อนอยู่ ซึ่งน่าสนใจมาก
อืม
โดยเฉพาะสำหรับคนทำธุรกิจ
ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันจากบทวิเคราะห์ของ Phil Agnew จากพอดแคสต์ The Nudge นะครับ เขาดูวิดีโอ Mr.Beast ไป ห้าสิบ กว่าชั่วโมงเลยนะ
โห ห้าสิบ ชั่วโมงเพื่อสกัดบทเรียนให้เราเอาไปใช้ได้จริงเลย
ใช่ครับ มาดูกันว่าหลังยอดวิวหลายร้อยล้านครั้งเนี่ย มันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่
โอเคค่ะ กลยุทธ์แรกที่พิวเขาชี้ให้เห็นเลยคือ input bias หรืออคติจากความพยายาม
อืม หลักการมันก็คือว่าคนเรามักจะให้ค่ากับสิ่งที่เรารู้สึกว่า โห มันต้องใช้ความพยายามเยอะ ใช้เวลาเยอะ ทรัพยากรเยอะในการสร้างขึ้นมา
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างวิดีโอยุคแรก ๆ ของ Mr.Beast ที่แบบทำอะไรน่าเบื่อมาก ๆ แต่ใช้เวลานานสุด
ใช่ครับ อย่างอ่านคำยาวที่สุดในภาษาอังกฤษเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ๆ หรือนับเลขถึงแสน นี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
โห ใครจะไปทำกันใช่ไหมครับ
นั่นสิคะ ดูไม่น่าสนใจเลย แต่คนดูเป็นล้าน
จุดนี้แหละครับที่น่าทึ่ง คือคนดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูเพราะกิจกรรมมันสนุกนะ แต่เขารับรู้ถึงความทุ่มเทที่มันดูแบบบ้าบิ่นนิดๆนะครับ
เหมือนกับว่า เฮ้ย คนนี้ทุ่มเททำอะไรที่มันดูไร้สาระมาก ๆ ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ถูกต้องครับ มันเลยเด่น มันทำให้คนสงสัยว่าทำไมทำไปเพื่ออะไร
งั้นหมายความว่าธุรกิจก็เอาไปปรับใช้ได้ โดยเน้นการสื่อสารให้เห็นถึงความพยายามเบื้องหลัง
ใช่เลยครับ ไม่ต้องไปนับแรก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจจะแบบเอ่อโชว์เบื้องหลังการพัฒนาสินค้า การวิจัยที่ใช้เวลานานๆ ความพิถีพิถัน
การบอกว่าเราใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่เดือนเพื่อสิ่งนี้
ครับ หรือทีมทุ่มเทกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ยังไง พวกเนี้ยมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย ของชิ้นเนี้ยมันมีค่า เพราะมีความพยายามจริงจังอยู่เบื้องหลัง
แต่สำคัญคือต้องเป็นความพยายามจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่สร้างภาพ อันนี้สำคัญมากครับ ต้องจริงใจ
พอพูดถึงการลงทุนลงแรงปุ๊บ มันก็นึกถึงอีกกลยุทธ์หนึ่งเลยค่ะ costly signaling การส่งสัญญาณด้วยต้นทุนสูง
ชัดเจนมากในเคส Mr.Beast นะครับ การแจกเงิน แจกรถ ทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่ใช้เงินมหาศาล
มันเหมือนการบอกอะไรบางอย่างกับคนดู
ใช่ครับ หลัก costly signaling คือการแสดงให้เห็นว่าเราลงทุนเยอะ ไม่ว่าจะเงินเวลาหรือทรัพยากร เพื่อบอกว่าเรามั่นใจนะ เราเชื่อถือได้นะ เรามีความสามารถจริง
การใช้เงินเยอะ ๆ ของ Mr.Beast ก็คือสัญญาณว่าเขาทุ่มเทกับช่อง กับผู้ชม แล้วก็มีปัญญาจะทำสิ่งที่มันใหญ่ ๆ ได้
ๆ ถูกต้องครับ มันสร้างความน่าเชื่อถืออย่างรวดเร็ว
แต่ว่าธุรกิจส่วนใหญ่คงไม่ได้มีงบเท่า Mr.Beast อะค่ะ จะเอาหลักการนี้มาใช้ยังไงดีคะ
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยการลงทุนด้วยเวลาแล้วก็ความใส่ใจในคุณภาพเนี่ยก็เป็น costly signaling ที่ work มาก ๆ เหมือนกัน
หมายถึงยังไงคะ
ก็อย่างเช่นการมีเว็บไซต์ที่ออกแบบมาอย่างดี ภาพสวยใช้งานง่ายหรือว่าเอ่อสื่อการตลาดต่างๆ รูปภาพวิดีโอเสียงมันดู production ดี
อ๋อ หรือกระบวนการบริการลูกค้าที่แบบละเอียดใส่ใจมาก
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้มันสื่ออ้อมๆว่าเราใส่ใจนะ เราลงทุนเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุด ถึงแม้จะเป็นการลงทุนด้วยเวลาและความตั้งใจ มันก็คือสัญญาณของต้นทุนที่สูงอยู่ดี
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ คือคุณภาพเองจะเป็นสัญญาณของการลงทุนอย่างหนึ่ง
ครับผม
มาถึงกลยุทธ์สุดท้าย อันนี้ดูเป็นลายเซ็นของ Mr.Beast เลย Curiosity Gap ช่องว่างแห่งความอยากรู้
ใช่เลยครับ จากชื่อคลิปเขาเลย
ที่แบบตั้งคำถามหรือเอาอะไรสุดขั้วมาเทียบกัน เช่น โรงแรมคืนละดอลลาร์เดียวกับคืนละล้านดอลลาร์
ครับ คือหลักการมันคือสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งที่คนดูรู้อยู่แล้ว กับสิ่งที่เขาอยากจะรู้ เพื่อกระตุ้นความสงสัยให้อยากคลิกเข้ามาหาคำตอบ
พอเห็นชื่อคลิปปุ๊บมันเกิดคำถามในใจทันทีเลย ต่างกันยังไง คุ้มไหม เกิดอะไรขึ้นบ้าง
นั่นแหละครับคือเป้าหมาย
แล้วธุรกิจจะสร้าง curiosity gap ยังไงไม่ให้มันดูเป็น clickbait ที่แบบน่ารำคาญนะคะ
จุดสำคัญเลยคือ ต้องสร้างความอยากรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับคุณค่า ที่ลูกค้าจะได้รับจริง ๆ แล้วก็ต้องตอบสนองความอยากรู้นั้นในเนื้อหาด้วย ไม่ใช่แค่หลอกให้คลิก
อ๋อ คือต้องมีสาระจริง ๆ รองรับ
ใช่ครับ อาจจะใช้คำถามที่กระตุ้นความคิด หรือบอกใบ้ฟีเจอร์ใหม่ เช่น เร็วๆนี้คุณจะ
หรือปล่อยภาพเบลอๆสินค้าใหม่
ครับ หรือเล่าเรื่องที่ยังไม่จบ มันดึงความสนใจได้ดีทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนแบบ เอ้ยกำลังจะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง หรือเป็นคนวงในที่รู้ก่อน
เหมือนบอกว่ามีของดีรออยู่นะ แต่ต้องตามต่อ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่มีข้อควรจำที่สำคัญมาก ๆ นะครับสำหรับทั้ง สาม กลยุทธ์นี้เลย
ค่ะว่ามาเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น input bias costly signaling หรือ curiosity gap เนี่ย มันจะ work ก็ต่อเมื่อมันอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจและคุณค่าที่แท้จริงเท่านั้น
ห้าม fake เด็ดขาด
ใช่ครับ การเสแสร้งว่าพยายาม การอวดว่าลงทุนเกินจริง หรือสร้างความอยากรู้ปลอมๆ สุดท้ายมันจับได้ แล้วผลเสียมันจะมากกว่าผลดีเยอะเลย
เพราะลูกค้าหรือคนดูเขาก็ฉลาดพอที่จะมองออกในระยะยาว
แน่นอนครับ ยุคนี้คอนเทนต์มันเยอะมาก และส่วนใหญ่ก็ผิวเผิน การที่เราลงทุนลงแรงจริง ๆ ทำสิ่งที่แตกต่าง มีคุณภาพ แล้วสื่อสารมันออกไปอย่างฉลาดและจริงใจนี่แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราโดดเด่นและยั่งยืนได้
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ งั้นก็คือกลยุทธ์จิตวิทยา สาม ข้อนี้ Input Bias Costly Signaling Curiosity Gap ไม่ใช่แค่เทคนิคสำหรับยูทูบเบอร์แต่ธุรกิจเอาไปปรับใช้ได้หมดเลย
ครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ดึงดูดลูกค้าแล้วก็เติบโตได้
หัวใจสำคัญก็คือ การลงทุนลงแรงอย่างจริงใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็หาวิธีสื่อสารความทุ่มเทนั้นออกไปอย่างมีชั้นเชิง
ถูกต้องที่สุดครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ไปลองคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย อะไรคือคุณค่าพื้นฐานจริง ๆ หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยั่งยืนของ Mr.Beast
อืม น่าคิดนะครับ
อะไรที่ทำให้เขายังครองใจผู้ชมได้มากมายขนาดนี้ ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ